ขอบคุณครับ
ไอ้ยังจะเรียกเขาทำไมเรา จะทำน้ำอยู่
นี่ทอดมันชุดเท่าไหร่ฮะ เอาสองชุดนะครับกลับบ้าน
ทอดมันกลับบ้านสองชุด
ทอดมัน ครับ อ๋อนี่ปลาอินทรีย์นะ อ๋อมีเจมอีด้วยเหรอเนี่ยอ๋อ
มีค่ะ
ไม่เห็นอ๋อ ร้านไอ้ ยาลีนะครับ คือทอดมัน อุ้ย อะไร ยาลีนั่งอยู่ ร้านก๋วยเตี๋ยวปลายาลีสัตหีบนะครับหลังวัดสัตหีบครับขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ